วันนี้ เรามารวนสอนชิษณุแล้วครับนี่หลานชายเบสนายชิษณุเจ้าของวง ไม่ใช่พ่อมันนะก็นี่สอนชิษณุตัวแท้ แล้วเนี่ยคนวงไหนเนี่ยคุณเนี่ย วันนี้มาช่วยงานนี่น้องเจ๋งเจ้าภาพครับคนปีสอนชิษณุ คุณยายเสียก็มาร่วมด้วยช่วยกัน อะไรนี่เนี่ยทำตัวอย่างให้เขาดู นี่ทำตัวอย่างให้หัวหน้าสอนชิษณุดูว่านี่ไลฟ์สดยังไง ไลฟ์สดแบบลวนๆแล้วมาเครื่องตั้งอยู่วัดสายไหมมาลวนวัดกลางของสี่ เดี๋ยวทางนี้เขาเลิกก่อนเขาจะไปลวนวัดสายไหมต่อทีนี้ไปเอาคืน สวัสดีคนดูครับ
คนดูกี่หมื่นคนแล้ว
20,000 30,000 คนแล้ว
มีกี่ประเทศ 170 ประเทศ
ก่อนก็รู้ก่อนอย่าเพิ่งเผารอให้นี้เผาก่อนแล้วจะไปตรงนี้
อ๋อให้เก็บราคาอยากไว้ก่อนจะเล่นเผางูนนะ
เรียกว่าจะไปงาน
เอา
ยายนั่นเขาน่ะ
ยายโก้
แล้วก็โทรด่วนมานี่ให้มานี่
เขาให้มานี่แล้วก่อนอีกไง
มาเพราะว่าที่เขาโทรที่แรกเขาบอกให้เราเป็นพิธีกรแต่เราก็ตัดหญ้าเรื่อย
พิธีกรตอนเย็น
จังหวะเครื่องดับบอกเฮ้ยมาตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะเลี้ยงพระเพียงงานไปหมด